ที่ให้เกียรติมาในงานเกษียณอายุในวันนี้ของคณะครูโรงเรียนวัดกลางทองราษฎร์บูรณะนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพท่าน เจ้าของสถานที่นะคะผอ.ค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพื่อนๆท่านผอ.ที่เรียนกันมา แล้วก็ ทุกท่านเลยนะคะที่มาในงานนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่าลืมกลางทองนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เก็บรอยฝันกับความหลังไว้เพื่อลาจาก เก็บความรักฝากรอยใจ ไปกับสายลม เพียงเธอโบกมือลา ยิ่งพาใจ
ช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต
จะสังเกตเห็นว่าผอ.หนูนี่ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ทำไม่ได้อย่างเดียว
ได้ไหม สุขมากนะที่ได้ทำอะไรดีๆให้กับพี่ๆทั้งสองคนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์ แล้วก็ผู้ใหญ่เล็กนะซึ่งดูแล ให้พวกเราเนี่ยมีความสุขในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ นะแล้วก็น้องๆทุกคน ที่ช่วยสรรสร้างบรรยากาศแห่งความสุขวันนี้ กิจกรรมมุทิตาจิตวันนี้ทำให้มันมีความรู้สึกบรรยากาศ ของความเอื้ออาทร มีความรักในครอบครัวของเรานะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างมีกำลังใจนะครับทุกวัน จะสู่เข้าไปเอ้าสู่เข้าไป จะสู่เข้าไป เราทุกวัน แฟนไม่มีช่างมัน ให้แม่รักฉันคนเดียวก็พอ แม่รักไหมผม